มิคาสะ แอคเคอร์แมน คำจำกัดความง่ายๆของตัวละครมิคาสะนะ ความรักครับ แค่นั้นเลย รักเอเลนรัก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 เอเลน แค่นั้นเลยมิคาสะมีแค่นั้น แต่คำว่าแค่นั้นของผมอ่ะมันก็มีหลายมิติ ชวนให้คิดชวนให้ลึกซึ้งชวนให้ผมรู้สึกว่า โคตรวิเศษเลยเว้ย นอกจากคำว่ารักและอยากปกป้องเอเลนเนี่ย ตอนท้ายเนี่ยมันเป็นความรักที่ผมรู้สึกว่า สุดยอดมากๆเลยนะ ตอนที่มิคาสะตัดสินใจต่อสู้กับเอเลน แม้ว่าเอเลนจะเป็นคนรักของตนแต่ก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่เอเลนทำเนี่ย มันผิดมหันต์เลยเว้ย มันเป็นความรู้สึกที่ย้อนแย้ง แต่ก็เพราะว่ารักนั่นแหละ มิคาสะ ถึงยืนอยู่จุดนั้นได้ อันนี้ไม่ใช่แค่ตัวละครในเรื่องนะ ผมคิดว่าหลายคนอ่ะ อาจจะแยกไม่ออกระหว่างความรักกับความลุ่มหลงเว้ย ซึ่งมิคาสะเนี่ย ไม่มีความว่าลุ่มหลงเลยมีแค่ รักขณะที่เอเลนกำลังทำผิดพลาดตัวเองก็ต้องหยุดเอเลนไม่ให้ทำอย่างนั้น เพราะว่า เธอรักเอเลนไงไม่อยากให้เอเลนเป็นคนอย่างนั้นทำอย่างนั้น ทำร้ายหรือทำลายใครไปมากกว่านั้นแล้วเพราะว่ามิคาสะรักเอเลนไง ถึงหยุดเอเลน ถ้าเป็นคนอื่นนี่คือเหมือนไอ้พวกฟอกอะไอ้พวกนั้นอะคือลุ่มหลงในตัวเอเลนคือแบบยอตามเอเลนไปหมดเลยไอ้พวกนั้นนะเขาเรียกว่าลุ่มหลงมีตัวอย่างให้ดูอยู่ สมมุติว่าเอเลนเนี่ย ไม่มีพลังไททัน เป็นคนธรรมดา สุดท้ายมิคาสะเนี่ยก็อยู่เคียงข้างเอเลนตลอด หรือกระทั่งเอเลนเนี่ยเจออุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนอนติดเตียงทำอะไรไม่ได้เนี่ย ไม่มีหรอกไอ้พวกฟ็อกหรือไอ้พวกบ้านั่นน่ะที่จะคอยมาเดี๋ยวอะไรเอเลนเว้ย มันก็มีแค่มิคาสะนี่แหละ และนอกจากนั้นอ่ะ มันก็ยังมีปมระหว่างมิคาสะกับยูมี่อยู่ซึ่งผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ไขกระจ่างอะเว้ย เอเลนเหมือนแค่บอกว่ามิคาสะเนี่ย ช่วยยูมี่ไว้แต่สุดท้ายยูมี่เนี่ยก็ปงแล้วก็หายไปตลอดกาล ผมจะมาวิเคราะห์ว่าผมคิดยังไงนะระหว่างมิคาสะกับยูมี่ซึ่งทั้งเรื่องเนี่ยไม่มีพูดถึงเลยมาพูดถึงแค่ตอนจะจบนี่แหละ เอเลนบอกว่ายูมี่เนี่ยเป็นตัวละครที่รักกษัตริย์ฟรีดถึงจะเป็นทาสแต่ก็รัก พ่อแม่ญาติพี่น้องทั้งหมู่บ้านโดยกษัตริย์ฟรีด ซอยจู้หมด หายเกลี้ยง ตัวเองโดนเอาลิ้นออก ก็ยังรักกษัตริย์ฟรีด ผมบอกไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย ความรักกับคำว่าลุ่มหลงเนี่ย บางคนยังแยกไม่ออกเลย นี่แหละยูมี่ ในอดีต สองพัน ปีก่อนก็คือความลุ่มหลงในตัวกษัตริย์ฟรีด ซึ่งมิคาสะไม่ใช่อย่างนั้นมิคาสะคือรักเลยรักแบบแท้ๆเลย ระหว่าง route หลาย route ที่เอเลนพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มิคาสะ ก็ยังรักปกป้องแต่อาจจะไม่เข้าข้างทุกครั้งที่เอเลนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้าย อย่างครั้งล่าสุดเนี่ย มันต่ำตามชั่วร้ายเหมือนกษัตริย์ฟีดเมื่อ สองพัน ปีก่อนเลยนะ ที่กระทำต่อเผ่าพันธุ์อื่นจนเผ่าพันธุ์อื่นเนี่ยโคตรเกลียดพวกเอลเดียเลยอะ แต่มิคาสะ เลือกที่จะหยุดเอเลนเพราะว่า เธอรักเอเลนไง ถึงจะแลกมาด้วยความเจ็บปวดที่สุดแสนจะบรรยายไม่ได้ก็ตามอ่ะ กลับกันกับ สองพัน ปีก่อน เออฟีดทำอะไร กลับกันเลยยูมี่นี่คือสนับสนุนตลอดแต่สุดท้าย ก็ไม่ได้ความรักจากฟีดแม้แต่นิดเดียวได้แค่ลูกมาสามคนแถมให้ลูกเนี่ยซอยจู้ตัวเองอีกโอ้อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าคนรักหรอกเขาเรียกว่าเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆนะเข้าใจไหม พอเห็นมิคาสะที่เสมือนอยู่ด้านตรงข้ามกับคำว่าตัวเองคิดว่ารักมาตลอดเนี่ยยูมี่คงคิดได้แล้วว่าบทบาทของนางเนี่ย คงพอแค่นี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างความเกลียดชังอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เลือกที่จะ จบมันแค่ตรงนี้